สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นบทสัมภาษณ์เก็บตกหลังเกมกันก่อนนะครับเป็นมุมมองของตำนานนักเตะนะครับของเอริกเทนฮากแล้วก็มุมมองจากแฟนบอลนะครับที่เป็นประเด็นหลักในคลิปนี้เอามาให้รับฟังกันนะครับสำหรับเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์อย่างไรหลังเกมนะครับเทนฮากบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าโมโหเป็นอย่างมากครับเพราะว่ามันไม่ง่ายครับที่เราเนี่ยจะได้สองประตูในรายการนี้ครับดังนั้นคุณจึงต้องใส่ใจให้มากกว่านี้ครับแล้วก็ทำให้แน่ใจว่าเราเนี่ยจะต้องไม่เสียประตูคืนอย่างรวดเร็วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องปรับปรุงนะแมนยูก่อความผิดพลาดทางจิตใจครับซึ่งคุณไม่อาจปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นได้ครับในเกมระดับนี้และถ้ามันเกิดขึ้นคุณก็ต้องโดนลงโทษครับมันยากที่จะควบคุมมันได้ครับเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกันเรานำถึงสองครั้งและเรา control เกมได้เราเนี่ยมีความคาดหวังมากกว่านี้ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจบเกมเราทำไม่ได้นะฮะเทนฮากกล่าวต่อครับในเรื่องของการที่ต้องมองในแง่ดีแล้วก็ต้องทำงานหนักต่อไปช่วยกันนะครับเทนฮากกล่าวว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากครับที่เราเนี่ยทำตามที่เราคาดหวังกันเอาไว้แต่โปรเจกต์นี้จะต้องมีช่องว่างแล้วก็นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างที่เราได้เห็นกันเราเนี่ยกำลังสู้ไปด้วยกันครับเรายืนหยัดร่วมกันคอยสนับสนุนกันและกันทั้งผมผู้บริหารทุกคนในทีมเราจะสู้ไปพร้อมๆกันเรารู้ว่าเราเนี่ยจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็เราจะหาทางออกร่วมกันไปให้ได้นะครับส่วนในเรื่องของการทำประตูของฮอยรุนหรือว่าผลงานของทางฮอยรุนเนี่ยนะครับเทนฮากกล่าวว่าฮอยรุนทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับทั้งสองประตูเลยผมแฮปปี้กับเด็กคนนี้เป็นอย่างมากแต่แน่นอนครับว่าเราเนี่ยไม่ชนะนะครับเขาสามารถดีใจกับประตูที่เขายิงได้มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีของราสมุสฮอยรุนนะครับโดยเฉพาะประตูที่สองที่มันเกิดขึ้นเจ้าตัวเนี่ยทำด้วยตัวของเขาเองนะครับจากการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแล้วก็พละกำลังประตูแรกเกิดจากการประสานงานที่ดีของทีมในการโต้กลับที่คาเซเมโร่กับแรดฟอร์ดมีส่วนเกี่ยวข้องครับผมพอใจฟอร์มการเล่นของรัสฮอยรุนแล้วก็หวังว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปส่วนจังหวะที่แรดฟอร์ดหลุดไปแล้วก็ตบเข้ามาตรงกลางให้กับบรูโน่แต่ว่าตบได้ไม่ดีเนี่ยนะฮะทางเอริกเทนฮากก็คอมเมนต์สั้นๆนะครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในขณะนั้นของแรดฟอร์ดนะครับเขาต้องตัดสินใจซึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่ามันออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับเทนฮากกล่าวทิ้งท้ายครับเกี่ยวกับปัญหา ทีมที่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ต้องใช้โซฟยานอัลราบัตเนี่ยมาเป็นแบ็กซ้ายทดแทนนะครับเทนฮากกล่าวว่ามันไม่มีข้อแก้ตัวครับบางทีเนี่ยเราก็อาจจะขาดเรื่องของความสมดุลเล็กน้อยทางฝั่งซ้ายแต่เราเนี่ยไม่สามารถทำผิดพลาดได้ครับเราเนี่ยต้องทำให้ดีขึ้นแล้วก็ต้องชนะเกมของตัวเองให้ได้เราพูดได้ว่ามันคือข้อผิดพลาดแบบเดิมๆครับแต่ผมได้เห็นทีมที่เล่นเข้าใจกันได้เห็นทีมที่มีสปิริตที่ยอดเยี่ยมพวกเขายิงประตูสองประตูที่ดีนะครับแล้วก็เราเนี่ยเป็นฝ่ายควบคุมเกมได้ด้วยขณะที่ประเด็นขององเดรโอนาน่าครับเทนฮากกล่าวว่าเราพอใจกับกลุ่มผู้รักษาประตูของเราครับโอนาน่าเล่นรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกมาแล้วในช่วงซีซั่นก่อนแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเราได้เห็นความสามารถอันยอดเยี่ยมของโอนาน่ามาแล้วแล้วก็บุคลิกของเขาแล้วนะครับเขาทำผิดพลาดแล้วก็จะกลับมาได้โดยเสมอนะครับแล้วก็จะทำแบบนั้นอีกครั้งผมมั่นใจกับการกลับมาของโอนาน่าหรือฟอร์มที่ดีอีกครั้งของโอนาน่านั่นเองต่อเนื่องกันเกี่ยวกับประเด็นของโอนาน่าครับแฟนบอลของฝั่งแมนยูแล้วก็ของฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยมีการคอมเมนต์ตอบโต้กันบางส่วนเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะฮะที่มีการตอบโต้กันนะครับซึ่งแฟนบอลฝั่งแมนยูส่วนใหญ่แน่นอนครับมองว่าโอนาน่าผิดพลาดแต่ว่าแฟนบอลฝั่งอินเตอร์เนี่ยที่เขาได้ผลงานดีๆจากโอนาน่าเนี่ยเขาก็พยายามให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าไอ้จังหวะที่โอนาน่าจ่ายพลาดเนี่ยนะฮะถ้าเรามองกันอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นว่าวารานยืนว่างจริงแต่ว่าวารานกำลังโดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวิ่งเข้าเพจแล้วก็ถ้าเกิดจ่ายเนี่ยวารานจะอยู่ภายใต้การกดดันทันทีนะครับแถมทั้งจะหันไปหาเรียนเลิฟเรียนเลิฟเนี่ยก็โดนบังอีกนะครับเพราะว่าคนที่วิ่งไปเพจใส่โอนาน่าเนี่ยมันบังลายอยู่นะฮะเรียนเลิฟก็เลยชี้ไปตรงกลางบริเวณกลางทำให้โอนาน่าเนี่ยก็เหมือนกับจ่ายตามที่เรียนเลิฟบอกนะครับแล้วมันก็เป็นที่มาของความผิดพลาดแฟนบอลทางฝั่งอินเตอร์พยายามอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเกิดให้เราดูดีๆครับว่าโอนาน่าผิดจริงแหละแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยโอนาน่าไม่ควรที่จะเป็นแพะในเกมนัดนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องโดนต่อว่าเนี่ยก็คือผู้เล่นที่เป็นนักเตะ outfield หรือว่าบริเวณรอบข้างของโอนาน่าที่ไม่ได้แบบมีการยืนที่ว่างในการรับบอลที่ดีนะครับซึ่งถ้าเป็นอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาจะมีแนวรับที่รอรับบอลได้ดีนะครับรอรับบอลหาที่ว่างรอรับบอลแบ็คทั้งสองข้างก็จะมีการยืนตำแหน่งที่ดีในการรับบอลจากโอนาน่าแล้วก็รับไปเล่นต่อนะครับหรือถัดขึ้นมาเป็นพวกแบบมิดฟิลด์โบรโซวิชอะไรก็ตามแต่ก็คือเขาจะยืนได้ดีกว่านี้ในการรับบอลแล้วก็สามารถเก็บบอลจากโอนาน่าแล้วสร้างสรรค์โอกาสขึ้นสู่แดนหน้าได้แต่ทีเนี้ยพอมาเป็นฝั่งของแมนยูเนี่ยผู้เล่นของแมนยูเนี่ยมันแตกต่างจากฝั่งของอินเตอร์อินเตอร์มันทำได้แต่ของฝั่งของแมนยูเนี่ยผู้เล่นของแมนยูมันไม่ค่อยขยับหาที่ว่างให้โอนาน่าเนี่ยมีการจ่ายบอลถึงกับตัวแล้วก็บางครั้งจ่ายบอลถึงแต่ก็เก็บเล่นไม่ได้ครองบอลไม่ได้จากการรับจากโอนาน่านั่นเองนะครับต้องย้ำนะครับว่าโอนาน่าก็มีส่วนแต่นักเตะที่มารับบอลก็มีส่วนเหมือนกันมันมีความแตกต่างในจุดนี้นี่คือมุมมองจากฝั่งของแฟนบอลอินเตอร์นะที่เขาก็ออกมาปกป้องส่วนหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นที่โอนาน่าผิดพลาดในเกมนัดที่แมนยูแพ้กาลานั่นเองนะครับอย่ามองแค่มุมเดียวแล้วกันมันยังมีนักเตะที่ ต้องรับส่วนผิดพลาดนี้ไปด้วยนะครับคือตอนนี้โอนาน่ารับจบคนเดียวนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะฮะในเรื่องของโอนาน่าที่มีข้อผิดพลาดย้ำนะครับว่าโอนาน่าก็ผิดพลาดจริงๆแต่นักเตะที่รอรับบอลก็ผิดพลาดครับที่คุณเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนไม่หาพื้นที่ว่างในการรับบอลจากโอนาน่าเลยนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อมโยงไปในส่วนของเอริก เทนฮากครับสกายเบ็ดบอลรับพนันแบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการปรับราคาอัตราของผู้จัดการทีมของแมนยูให้เป็นเต็งสองในการที่จะโดนปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของทางแมนยูนะครับตอนนี้เป็นเต็งสองแล้วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนครับคือตอนแรกเป็นเต็งสามแต่ว่าตอนนี้โดนดันขึ้นมาเป็นเต็งสองแล้วในเรื่องของอาจจะโดนปลดจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูก็ได้นะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นบ่อนรับพนันแบบถูกกฎหมายที่เขาทำอัตราต่อรองขึ้นมานะครับยังแบบไม่ได้แบบมีข่าวที่ชัดเจนนะส่วน The Guardian ครับสื่อดังเจ้านี้เขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะว่าคือตอนนี้เอริก เทนฮากยังคงได้รับการไว้วางใจจากบอร์ดระดับสูงของทางฝั่งแมนยูนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยมองว่าเอริก เทนฮากคือผู้จัดการทีมที่ตอบโจทย์แล้วนะครับสามารถทำทีมแบบระยะยาวได้นะฮะแล้วก็เข้าใจว่าในการทำทีมซีซั่นเนี้ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งนักเตะที่มีปัญหาเกี่ยวกับนอกสนามนักเตะที่ทัศนคติไม่ดีแล้วก็นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนประมาณสิบกว่าคนได้ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเจ็บเพิ่มเติมกันอีกนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวเลือกเนี่ยไม่ครบกันสักทีนะครับและแน่นอนครับว่าเดอะการ์เดียนบอกว่าตำแหน่งของเอริก เทนฮากเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับก็คือเก้าอี้ยังแน่นอยู่ทางแมนยูยังคงมั่นใจเกี่ยวกับการทำทีมของเอริก เทนฮากนั่นเองนะครับการที่จะมีการปลดเอริก เทนฮากเนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่บอร์ดของทางฝั่งแมนยูเนี่ยจะทำการหารือในตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการเล่นข่าวกันออกมาล่าสุดนี้นะครับก็โอเคอดทนรอกันต่อไปในเรื่องของผลงานนะส่วนสถิติที่มีการเคาะกันออกมาครับตอนนี้ Manchester United ทำสถิติอีกครั้งครับในเรื่องการเสียประตูในสิบนัดแรกของฤดูกาลมากที่สุดในรอบห้าสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็การเสียสามประตูในเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะแมนยูเสียรวมกันไปแล้วเนี่ยสิบแปดประตูจากสิบนัดแรกจากทุกรายการในช่วงฤดูกาลนี้นะครับนอกจากนี้แมนยูยังมีการแพ้ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสองนัดติดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่แพ้เกมลีกต่อ Liverpool แล้วก็แพ้ต่อซิตี้นั่นเองขณะที่กาลาตาสรายมีการปลดล็อกชัยชนะใน ยู ซี แอล นอกบ้านเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีหรือนับตั้งแต่บุกชนะชาลเก้ สามสอง ในปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับนี่คือสถิติที่เริ่มที่จะเลวร้ายเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับส่วนมุมมองของพอสโคเนี่ยคอมเมนต์ได้ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับตัวของราสมุสฮอยรุนนะครับพอสโคบอกว่ารูปแบบการเล่นแล้วก็การทำประตูเนี่ยมันทำให้ พอสโคคิดถึงรุดฟานิสเตอรอยนะครับอดีตดาวยิงของแมนยูเรานะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะแพ้แล้วก็แมนยูควรที่จะชนะด้วยนะครับถ้าเกิดเกมรับเนี่ยมันดีกว่านี้ซึ่งพอพูดถึงฮอยรุนเนี่ยพอสโคบอกว่ามันเหมือนกับรุดฟานมากนะครับแล้วก็สองลูกที่เด็กคนนี้ทำได้มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากส่วนประตูที่สองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ perfect ครับนักเตะรายนี้ก็คือราสมุสฮอยรุนเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้แนวรับฝ่ายตรงข้ามเข้ามาชนเข้ามาสกัดได้เลยนะฮะแล้วก็มีการหลอกหรือมีการแบบยิงได้แบบสวยงามมากๆปิดบัญชีได้แบบยอดเยี่ยมนะครับเยือกเย็นมากส่วนประตูที่ยิงเข้าไปแล้วก็ล้ำหน้าเนี่ยประตูนั้นก็สวยนะแต่เสียดายครับล้ำหน้าไปก่อนนะครับก็นี่คือสิ่งที่พอสโคกล่าวถึงเด็กคนนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่พอสโคกล่าวถึงเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่นะก็คือเรื่องของเกมรับนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาเรื่องของฮอยรุนให้จบก่อนฮอยรุนเนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับหลังเกมว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ happy นะกับการยิงได้นะครับซึ่งการดึงตัวเขามาร่วมทีมแมนยูเนี่ยก็คือซื้อมายิงเขาก็ยิงให้แหละถึงสองประตูในเกมวันนี้แต่ว่ามันดีใจไม่สุดนะครับเนื่องจากว่าทีมเนี่ยมันไม่ได้สามแต้มนะฮะเพราะฉะนั้น happy ไหมก็ happy เกี่ยวกับการทำประตูแต่ว่าก็เสียใจลำดับเดียวกันที่เราเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพอในการเก็บชัยชนะได้ในเกมวันนี้ครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากกลับมาที่มุมมองของทางพอสโคนะครับพอสโคก็คอมเมนต์อีกเรื่องหนึ่งว่าเกี่ยวกับเกมรับครับที่มันมีปัญหาพอสโคเนี่ยเขาก็วิเคราะห์พร้อมๆกับริโอเฟร์นันด์นะครับตำนานแนวรับของแมนยูด้วยนะฮะพอสโคเขาบอกว่าคือคู่เซนเตอร์เนี่ยมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับในเกมวันนี้ทั้งวารานแล้วก็ลินเดเลิฟนะฮะและยิ่งแบ็กซ้ายธรรมชาติไม่มีจับอัลราบัตเข้าไปเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยก็ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับพอไปยืนแบบตำแหน่งที่ไม่ถนัดเนี่ยก็โดนเจาะเป็นธรรมดานะครับพอสโคกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยวารานเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่ไว้ใจได้นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในเกมวันนี้ทั้งคู่มีข้อผิดพลาดเยอะมากทั้งวารานแล้วก็ลินเดเลิฟวารานเนี่ยพอมันมีปัญหาเกี่ยวกับความฟิตมีอาการบาดเจ็บบ่อยเนี่ยฟอร์มมันก็หลุดไปเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมากภาพรวมเนี่ยมันก็น่าผิดหวังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าแมนยูน่าจะชนะได้นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มามีข้อผิดพลาดจากเกมรับที่รั่วมากๆนะครับป้องกันได้ไม่ดีเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งว่างตลอดเวลานะครับแล้วก็ยิ่งที่แมนยูเนี่ยไปจับอัมราบัตเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายขัดตาทับเนี่ยมันก็ทำให้เสียประตูลูกที่สามที่เจ้าตัวเนี่ยวิ่งขึ้นมาไม่ทันนั่นเองนะครับแล้วมันก็ทำให้เป็นประตูมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะฮะซึ่งทั้งเรียนเลิฟแล้วก็วาราเนี่ยมันดูแบบนุ่มนิ่มเกินไปปวกเปียกเกินไปนะครับรวมไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ผลงานไม่ดีด้วยนะครับทางฝั่งของริโอครับคนนี้ก็เป็นแนวรับขนาดแท้อยู่แล้วก็เป็นตำนานแนวรับของแมนยูเราเนาะก็คอมเมนต์คล้ายๆกันนะครับว่าคือตอนนี้นะครับแนวรับของแมนยูเนี่ยมันขาดเกี่ยวกับนักเตะสไตล์แบบความเป็นผู้นำเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับพวกแบบตัวเก่าๆที่สามารถสั่งการได้อะไรประมาณนั้นครับนั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะริโอเนี่ยคอมเมนต์เลยนะครับว่าแมนยูเนี่ยทีมนี้ขาดการบริหารเกมรับที่ดีตลอดเวลาครับทั้งที่มีผู้เล่นเก่าๆอยู่ในทีมอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่สามารถงัดประสบการณ์เข้ามาให้มันเกิดประโยชน์ได้ในแต่ละเกมนะครับทั้งๆที่ ตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยมันควรที่จะคาดหวังได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ดูเละแบบเป็นโจ๊กไปเลยแล้วก็เป็นเป็นผลงานที่น่าอับอายนะโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันเป็นโปรแกรมในศึก ยู ซี แอล นะเป็นโปรแกรมใหญ่แต่ว่าดูที่แมนยูเล่นครับแนวรับของแมนยูเล่นเนี่ยมันเหมือนกับระดับแบบโปรแกรมนอกลีกอะที่แบบ no name อะนะครับมีความความผิดพลาดเยอะมากแล้วก็ความผิดพลาดดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งก็จริงแต่ถ้าเกิดอยู่ในเกมระดับเนี้ยพอคุณมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยมันก็มักจะโดนลงโทษอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับแมนยูเนี่ยควรจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการเกมรับให้มันดีกว่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างผู้รักษาประตูหรือเซนเตอร์แบ็กหรือว่าแนวรับภาพรวมครับควรสื่อสารให้มันดีขึ้นกว่านี้นะแล้วก็สองจากสามลูกที่เสียเนี่ยเพราะว่าแนวรับเนี่ยขาดผู้นำในแผงเกมรับนั่นเองที่คอยคุมสถานการณ์นะครับแล้วก็ทำให้มีการโดนเจาะหลายต่อหลายครั้งนั่นเองนะครับนี่คือมุมมองของทางริโอที่คอมเมนต์คล้ายๆกับพอสโคเหมือนกันเกี่ยวกับเกมรับที่มันรั่วมากในเกมนัดดังกล่าวมุมมองของคริสเตียนเอริกเซนกันบ้างให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเอริกเซนบอกว่าแน่นอนครับว่าเราเนี่ยผิดหวังเกี่ยวกับสกอร์ที่มันเกิดขึ้นมากๆบรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยมันดูเงียบสุดๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเกมวันนี้เราก็มีช่วงเวลาที่ดีอยู่บ้างนะเราขึ้นนำถึงสองครั้งแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเสียประตูครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในระหว่างเกมนะครับเราไม่ควรปล่อยให้มันเนี่ยเป็นแบบนี้จากการที่เราเนี่ยขึ้นนำสองครั้งเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เร็วนะครับที่เป็นแบบนี้ผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจนะแต่มันเป็นเรื่องของการขาดความเฉียบคมเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็ขาดเรื่องของสมาธิในเกมการแข่งขันนั่นเองนะครับรวมไปถึงการตัดสินใจที่ผิดในเวลาที่เหมาะสมจนโชคร้ายในเรื่องของการเสียประตูแต่เราเนี่ยเพิ่งเล่นมาสองเกมครับเรายังมีอีกหลายเกมให้ลงทำการแข่งขันครับซึ่งเราต้องชนะทุกเกมต่อจากนี้ครับเพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับก็ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวครับที่อึมครึมพอสมควรครับสำหรับเอริกเซนกล่าวมาเองนะฮะส่วนประเด็นทิ้งท้ายกันครับเรเกรอนนะครับ เอ็ม อี เอ็น บอกว่าเรเกรอนเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการฝึกซ้อมโดยตรงกับทีมนะครับแต่ว่าเรเกรอนเนี่ยสามารถลงซ้อมเดี่ยวได้แล้วนะครับก็คือแยกซ้อมอ่ะแล้วก็ยังอยู่ในกระบวนการฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะฮะก็ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรเกรอนนะเพราะว่าเบื้องต้นก็คือตอนนี้ลงซ้อมบนพื้นหญ้าได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องเป็นขั้นตอนครับในเรื่องของการลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือลงสนามกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ